สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้แอดมินจะเข้ามาเล่าเรื่องเกี่ยวกับพระเถระซึ่งท่านกำเนิดหลังพระพุทธองค์ท่านเสด็จปรินิพพานไปแล้วถึงสองร้อยปี นั่นก็คือพระอุปคุปต์หรืออุปคุตนั่นเอง ซึ่งพระอุปคุตนั้นจะแปลว่าพระผู้คุ้มครอง ขอเรียนเชิญทุกท่านที่เข้ามาแล้วติดตามรับฟังให้จบในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ พระอุปคุตเถระนั้นท่านเป็นพระที่นิยมนับถือของชาวอินเดีย มอญไทยยวนและอีสาน ซึ่งเขามีความเชื่อว่าพระอุปคุตนั้นมีอิทธิฤทธิ์ในการปราบท้าวเวสสวัตตี ซึ่งเป็นพญามาร มีเรื่องเล่ามาประมาณปลายพุทธศตวรรษที่สองหลังพุทธปรินิพพาน ณ กรุงปราดลีบุตร ซึ่งปัจจุบันก็คือเมืองปัตนารัฐพิหารประเทศอินเดียนะคะ ซึ่งพระเจ้าอโศกมหาราชผู้ครองราชสมบัติในขณะนั้นทรงเลื่อมใสในพุทธศาสนาอย่างยิ่งได้ฉลองสมโภชสถูปเจดีย์ทั้งหมดที่พระองค์ได้สร้างขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ตลอดเจ็ดปีเจ็ดเดือนและเจ็ดวันแต่ถูกพญามารผจญท่านจึงนิมนต์พระอุปคุปต์นั้นมาปราบพญามารจนยอมแพ้นะคะ สำหรับหมู่ชาวไทยยวนในปัจจุบันมีความเชื่อว่าพระอุปคุตท่านยังมีชีวิตอยู่ในจนถึงทุกวันขึ้นสิบห้าค่ำตรงกับวันพุธชาวไทยยวนจะเรียกว่าวันเป็งปุดพระอุปคุตท่านจะออกมาบิณฑบาตในร่างของเณรน้อยและจะออกมาเวลาเที่ยงคืนด้วยเหตุนี้จึงเกิดประเพณีตักบาตรตอนกลางคืนขึ้นนะคะท่านผู้ฟังทุกท่าน พระอุปคุปนั้นเป็นบุตรของเศรษฐีเมืองมัทุราริมแม่น้ำยมนาเกิดหลังพระพุทธองค์ปรินิพพานแล้วสองร้อยปีแต่เนื่องจากว่าบิดาเคยสัญญาก่อนที่จะมีบุตรต่อพระสารวารีว่าหากเป็นบุตรชายแล้วจะให้ออกบวช เมื่อออกบวชในบวรพระพุทธศาสนาแล้ว พระเถระอุปคุปได้ปฏิบัติธรรมตามรอยพระพุทธองค์อยู่ที่ใต้ท้องทะเลอย่างเคร่งครัด สมัยนั้นซึ่งตรงกับสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราช ศาสนาพุทธเริ่มเสื่อมถอยลง เนื่องจากว่ามีชาวบ้านบางคนได้อาศัยผ้าเหลืองหากิน พระเจ้าอโศกมหาราชจึงมีพระราชดำรัสอยากจะให้มีการชำระศาสนาให้บริสุทธิ์ขึ้น จึงมีพระราชดำรัสให้มีการสร้างสถูปเจดีย์จำนวนถึง แปดหมื่นสี่พัน องค์ครั้งที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเรียบร้อยแล้ว ทรงมีพระราชประสงค์ให้จัดงานฉลองสมโภชอย่างยิ่งใหญ่ให้สมกับพระราชศรัทธาโดยให้มีการจัดงานถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือนและเจ็ดวัน ทรงเห็นว่างานสมโภชในครั้งนั้นเป็นงานยิ่งใหญ่เกรงว่าจะมีอันตรายและมีปัญหาต่างๆ พระองค์จึงขอให้คณะสงฆ์หาทางช่วยป้องกันเหตุการณ์นั้น โดยให้คัดเลือกพระเถระผู้สามารถมาช่วยในการป้องกันภัยครั้งนั้น พระสงฆ์ทั้งหลายจึงกล่าวว่าพระอุปคุปที่จำศีลอยู่กลางสะดือทะเลนั้นเป็นพระที่มีฤทธิ์มาก สามารถเนรมิตครอบแก้วคุมตนไว้ ควรที่มหาบพิตรจะไปอาราธนามาดูแลป้องกันภัยต่างๆได้ จากวันนั้นข่าวการจัดงานสมโภชอันยิ่งใหญ่ได้กระจายไปทั่วพระนครแล้วจนถึงหูของพญามารจึงคิดอยากจะทำร้ายพิธีในครั้งนั้น ตำนานกล่าวว่าพญามารหรือพญาวสวัสดีมาราธิราชนั้นเป็นคนเดียวที่คิดจะขัดขวางพระพุทธองค์ครั้งที่บำเพ็ญเพียรก่อนจะตรัสรู้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์คิดจะทำลายพิธีจึงแสดงอิทธิฤทธิ์ให้บังเกิดวาตภัยพายุอย่างร้ายแรงมีกำลังพัดพาประหนึ่งแผ่นดินจะถล่มทลายในครั้งนั้น พระอุปคุปเถระเห็นอาการวิปริตอย่างนั้นแล้วจึงทราบโดยญาณอันประเสริฐของท่านว่าบัดนี้พญามารได้ทำลายแล้วท่านจึงเข้าญาณสมาบัติโดยพลันอธิษฐานให้เกิดเป็นลมเหมือนกับแต่ลมของพญามารนั้นได้พ่ายแพ้ไป ในส่วนประวัติของพระอุปคุปได้ทรมานพญาวสวัสดีมารซึ่งจะมาก่อกวนงานพระราชพิธีฉลองสถูปเจดีย์ของพระเจ้าอโศกมหาราชนั้นท่านได้เนรมิตสุนัขเน่าที่มีกลิ่นเหม็นไปผูกติดไว้ที่คอของพญามารพร้อมกับอธิษฐานว่าไม่ว่าจะเป็นใครเป็นเทพพยดาหรือพรหมก็ตามขออย่าได้สามารถปลดเปลื้องหรือแก้ออกได้ ในตำนานจะมีแต่พระเถระอุปคุปเท่านั้นจะเป็นผู้แก้ไขให้ได้ท้ายสุดพญามารหมดฤทธิ์มีจิตอ่อนน้อมในพระพุทธศาสนาพระอุปคุปเถระพิจารณาเห็นความเป็นไปในทางที่ตั้งใจดีของพญามารแล้วจึงช่วยแก้ไขให้ เรื่องราวประวัติของอุปคุปเถระผู้มีอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชรูปนี้ตามตำนานไม่ได้กล่าวไว้ว่าท่านดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วหรือยังท่านอาจจะมีชีวิตอยู่กับหนึ่งก็ได้ด้วยอานุภาพแห่งอิทธิบาทภาวนาของท่านตามหลักฐานที่พระพุทธเจ้าเคยตรัสกับพระอานนทเถระไว้ว่าผู้ใดเจริญอิทธิบาทสีให้มากกระทำให้เป็นญาณกระทำให้เป็นที่ตั้งไว้เนืองๆสะสมรอบแล้วปรารถนาดีแล้วผู้นั้นประสงค์จะอยู่ตลอดไปหรือเกินกว่ากัปก็ได้ นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันพระอุปคุปเถระได้รับการนิยมยกย่องว่าท่านมีอำนาจบารมีที่เกี่ยวข้องกับการปราบมารการขจัดอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงและเป็นพระเถระที่มีบุญญาบารมีสามารถบันดาลโชคลาภให้กับผู้ที่บูชาเป็นอย่างมาก สำหรับพระอุปคุปปางจกบาทหยุดตะวันนั้นเป็นปางที่พระอุปคุปท่านแหงนหน้าหยุดตะวันเพื่อฉันข้าวแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้และความยิ่งใหญ่ของท่านเพราะแม้แต่พระอาทิตย์ไม่ว่าจะใหญ่สักแค่ไหนต้องหยุดด้วยอานุภาพของท่านนิยมสร้างพระอุปคุปปางนี้ไว้สำหรับบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับท่านผู้ทำจิตให้นอบน้อมบูชาสักการะองค์พระอุปคุปมหาเถระปราบมารจะทำสิ่งใดไม่ว่าจะมีปัญหามากน้อยแค่ไหนก็สำเร็จทุกประการพระอุปคุปมหาเถระนั้นเป็นผู้เป็นอรหันตสาวกที่ทรงมหิทธานุภาพ พระอุปคุปมหาเถระผู้เป็นอรหันตสาวกที่ทรงมหิทธานุภาพเป็นพระอรหันต์สมัยหลังพุทธกาลร่วมยุคสมัยกับพระเจ้ามหาอโศกมหาราชกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ เพื่อรักษาพระพุทธศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปีปกป้องคุ้มกันปราบมารและอุปัทวะอันตรายทั้งหลายผู้ใดปรารถนาความเจริญทั้งหลายทั้งทางโลกและทางธรรมจงนอบน้อมบูชาต่อพระอุปคุปเถระเป็นสังฆานุสติและปฏิบัติตามปฏิปทาของท่านก็คือฝึกตนให้สมบูรณ์ขัดเกลากิเลสคือความโลภความโกรธความหลงของตนให้เบาบางลงและช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลายให้อยู่ร่วมกันอย่างผาสุกทั้งช่วยพิทักษ์รักษาพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป สำหรับพระอุปคุปในปางจกบาทท่านนั่งแหงนหน้าขึ้นมองตะวันเป็นการบังคับให้พระอาทิตย์หยุดโคจรเนื่องจากว่าท่านออกบิณฑบาตในตอนกลางคืนซึ่งท่านอาจจะรู้ว่าอาจผิดวินัยสงฆ์ทำให้วันนั้นทั้งวันต้องหยุดตะวันตรึงไว้ก่อนจนให้พ้นเที่ยงคืนหลังญาติโยมใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วไปละไม้คล้ายกับพระสุภูติพระอรหันต์อีกรูปหนึ่งซึ่งมีความสามารถในการบันดาลให้เกิดฝนตกหายแล้งโดยยกมือข้างหนึ่งขึ้นชี้ทำท่าเงยหน้าขึ้นมองฟ้านักโบราณคดีเชื่อว่ารูปแบบของพระอุปคุปในปางจกบาทนี้น่าจะได้รับอิทธิพลมาจากพระสุภูติซึ่งเนื่องจากว่าพระสุภูติเคยพบมาก่อนแล้วในศิลปะอินเดียแต่พระอุปคุปพบแต่ในอุษาคเนย์ คาถาบูชาพระอุปคุปมีดังนี้ก็คือขอให้ตั้งนะโมสามจบแล้วท่องว่า มหาอุปคุปโตมหาอุปคุปตังกายพันธนังอมยิสะพุทธังทะเทโรธัมมังทะเทโรสังฆังทะเทโรปะอายะสุตังอุปัสสอิอิมังกายพันธนังอธิธามิ คาถามหาอุปคุปผูกมานี้มีอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์มากเสกด้วยสายสิญจน์ทำเป็นมงคลสวมคอหากปลุกเสกครบหนึ่งร้อยแปดครั้งสามารถป้องกันภูตผีปีศาจทั้งปวง ในตำนานได้มีความเชื่อว่าคาถานี้เป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีความเคารพ มีความศรัทธาในองค์พระเถระอุปคุปได้ตั้งจิตอธิษฐานจุดธูปบูชา แล้วท่องพระคาถาตามที่แอดมินได้แจ้งไว้ในคลิปวิดีโอนี้แล้ว ซึ่งเป็นความเชื่อ ขอได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ ขอกราบขอบพระคุณในทุกไลค์ทุกแชร์และทุกการติดตามที่อยู่ในช่อง YouTube วันใหม่สตูดิโอไว้โอกาสหน้าคอยพบกันท่านผู้ใดที่มีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มลายหายไปสิ้นณโอกาสนี้บัดนี้ไว้โอกาสหน้าค่อยพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ